สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเรานะครับสายกลางคนรักรถนะครับวันนี้ผมมาเจอนะครับผมช่องหมูเห่าเครื่องบินนะครับวันนี้ทำการรักษาดูแลรถนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปพูดคุยนะครับเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมอาจจะไม่ได้เป๊ะมากแต่ก็เป็นความรู้สำหรับคนที่ชอบดูแลรถนะครับผมนี่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
นี่วันนี้จะทำอะไรกับรถครับนี่
วันนี้ผมจะถอด ชุด อี จี อาร์ Cooler ออกครับ ก็จะทำการอุด อี จี อาร์ นะครับ
อ๋ออุดอุดเพื่ออะไรครับ
อุด อี จี อาร์ ก็ จะเป็นการอุด อุดไอเสียนะครับ ที่จะเอาไปเผาไหม้อีกรอบหนึ่งนะ ก็คือเราไม่ต้องการให้มัน
อ๋อ
ดึงไอเสียไปเผานะ
อ๋อ
ก็จะปล่อยให้มันทิ้งไปเลย
ครับก็คือไม่ต้องให้ย้อนสอนมาอีกแล้ว
ไม่ต้องดึงมาใช้ใช่ ไม่ต้องมาเผาอีกรอบ
อ๋อ
อุดไว้เลย
อ๋อถ้าพูดเหมือนคนก็เหมือนกินข้าวเสร็จขี้แล้วเอาขี้มากินต่อใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้น
<laughs> แต่อันนี้อันนี้เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะฮะอันนี้เราจะอุดให้มันปล่อยออกไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คืออันนี้เองเลยอันนี้ใช่ไหมที่ว่าจะเอาออก
อันนี้ครับ ตัวนี้คือเป็นชุด อี จี อาร์ Cooler นะครับ เราก็จะทำการถอดออก
อืม นี่ครับผมเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็
นี่นะ ก็คือตัวนี้ มันจะเป็นชุดไอเสีย
ครับ
นี่แล้วชุดนี้นะครับ มันจะดึงไอเสียขึ้นมานะ เนี่ย มันจะดึงขึ้นมา เพื่อที่จะเอาไปเผาไหม้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือดึงไอเสียนะครับ มันไอเสียก็คือไอเสียนะ ก็เราไม่ต้องการให้มันดึงไอเสียมาใช้นะครับ
ครับ
ก็จะทำการอุดไว้เลยนะ ตัวนี้ก็จะถอดออก
อ๋อ ครับผม
ชุดอุดเราก็ซื้อมาแล้ว
อันนี้ใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามารอดูวิธีการถอดแล้วก็ติดตั้งนะครับผมสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมพอดีผมก็เคยเห็นใน TikTok ที่เขาทำกันนะครับว่าการอุดเนี่ยมันมีข้อดีนะนู่นนั่นวันนี้ก็เลยมาเจอพอดีเลยครับผมมาเจอช่องนะครับผมหมูเห่าเครื่องบินอย่างนี้วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูกันเลยนะครับว่าเฮ้ยบางทีบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเขาบอกว่าถ้าเราทำแบบนี้ จะยืดอายุการใช้งานรถจริงหรือเปล่าครับ
น่าจะใช่นะครับ
เพราะว่า
ว่ามันไม่กินของเสียแล้ว
อ๋อ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารอดูวิธีต่อไปครับผมเดี๋ยวเรามารอดูการถอดติดตั้งอันนี้กำลังถอดชุดอะไรโน่น
ถอดออกเลยครับ อันนี้มันเป็นท่อน้ำ
อ๋อ
อยากนิดนึง
อยากอยู่นะครับผมก็ทำไปเรื่อยอันนี้ถอดมานานหรือยังครับนี่
ก็สักครู่แล้วครับ เนี่ยตอนนี้ชุด
อ๋ออันนี้เป็นรถรถรุ่นอะไรครับที่ถอดนี่
เป็น All New D-Max นะครับ
ตัวตัวท็อปหรือเปล่าครับ
รุ่น ไม่ไม่
รอง
All New D-Max สองพันสิบสี่
อ๋อ
เครื่อง สองพันห้า ยูโร สี่
อ๋อนี่ครับผม
เป็นตัว ยูโร สี่ นะครับ รุ่นนี้มันจะมี ยูโร สาม กับ ยูโร สี่
อ๋อ
สังเกตง่ายๆก็ฝาเครื่องตัวนี้ ฝาวาล์ว
อ๋อ
ตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ เป็นยู
ครับ
สี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะ แต่ถ้ายูโรสามตัวนี้จะเป็นสีแบบแบบเนี้ย
เป็นเหมือน
แบบอลูมิเนียมครับเป็นฝาอลูมิเนียมแล้วก็
มิเนียมเลย อ๋อ
ท่อตัวนี้จะเป็นแบบกลมนะสังเกตง่ายๆตัวนี้เราก็ต้องซื้อแบบให้ตรงรุ่นด้วยนะมันจะมีรุ่น
อ๋อโอเคนะครับเพราะ อ๋อไอตัวตัวตัวปิดที่ว่าปิดอันนี้นะ
ใช่
อ๋อมันมีเป็นแบบรุ่นของมันด้วยนึกว่าเป็นขนาดเท่าๆกัน
เราต้องดูรุ่นด้วย
อ๋อโอเค
แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน
ครับเดี๋ยวเรามารอดูตอนกันถอดเลยนะครับผม น่าจะใช้เวลาพอสมควรครับ <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศครับพามาดูรถ นะครับนี่คือวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานรถ นะครับผมที่ ตามที่ที่เราคิดกันเพราะว่ามันจะไม่เอาของเสียไปทำการเผาไหม้อีกรอบนะครับเพราะว่า เอาเอาไอเสียนะครับผมที่ออกจากจากไอเสียเนี่ยไปเผาผลาญมาทางนู้นมันอาจจะ อาจจะผมว่าน่าจะยืดอายุการใช้งานรถแหละนะครับผม อ๋ออันนี้คือน้ำยามันแต่มันก็ขึ้นขมำกันเนาะรุ่นเป็นน้ำยาสีสีส้ม
มันเป็นน้ำยาหม้อน้ำนี่แหละครับ
อ๋อ นี่ครับผม
จากหม้อน้ำ
ก็เพิ่งเคยเห็นนี่ครับในการถอด เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยในการติดตั้ง ปิดนะครับผมเพื่อไม่ให้เอาของเสียไปทำการเผาไหม้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ๋อนู่นไงมันมีสองจุดตรงนู้นครับ แกะยากพอสมควรกันนะครับ
ไม่เคยแกะ
ไม่เคยแกะ นะครับเรามาดู เผื่อใครที่ อยากจะนะครับดัดแปลงก็มีสองอย่างครับ อันนี้เราจะทำเองได้เนาะ
ทำได้ครับ
ทำได้ครับเพราะว่า
ไม่ยาก
ไม่ยากแค่ถอดแล้วก็ปิดแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าคนไม่กล้าทำก็ เอาไปให้ร้านนะครับทำการทำให้ได้นะครับปิดเอาไว้นะครับเพราะว่า อุปกรณ์ใส่มีอยู่ไม่กี่อย่างครับ นี่ครับ มีที่ปิดมีอยู่สองชิ้นแล้วก็สายตัวนี้นะครับผมอีกเส้นหนึ่งนะครับ กุญแจที่ใช้มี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 กี่เบอร์ครับ
เบอร์สิบสองครับส่วนมากเลย
เบอร์ สิบสองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สิบสองแล้วก็คีมด้ามหนึ่งเนาะ
ครีม
คีมแล้วก็ไขควงเอาไว้งัดสายนะครับผมก็ใครสะดวกงัดแต่อันนี้มันน่าจะฟิตจริงๆครับดูไปแล้วนี่ งัดยากพอสมควรนะครับเพราะว่ายังไม่เคยแกะ นี่ ครับ โอ้ตึงพอสมควรครับผมเดี๋ยวเราดูว่าจะโอ้ย อ๋อโอเคครับตรงนี้เราเห็นข้อผิดพลาดแล้วครับโอ้ขอขอขอดูตรงนี้ครับนี่ครับผมเขม่านี่นี่เนี่ยทางทางนี้ โอ้
เนี่ย วันนี้ไม่ค่อยมีเลย
นี่ฝั่งทางนี้เข้ามานี่ นี่ทางนี้ โอ้โหดำเมี่ยมเลยครับผมทุกคนดู นี่ครับอืม ก็ดูไปแล้วน่าจะใช่แล้วครับผมที่ถอดออกนะครับเพราะว่า มันมีเขม่า โอ้โห โอเคครับ นี่ครับจุดที่เราจะต้องปิดนะครับมีอยู่สองจุดนะครับผมจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองอยู่ตรงฝั่งโน้นนะครับ โอ้ นี่ครับ เจ้าน็อตมันยาวอย่างนี้เราจะเอาน็อตที่ไหนมาใส่ไม่ใช่ต้องซื้อใหม่ป่ะน็อตมันยาวอย่างนี้
น็อตไหน
น็อตตรงโน้นน่ะ เห็นไหม
นี่นะ
หน่วย ไม่ใช่ต้องซื้อน็อตมาใส่ใหม่เพราะว่าอันนี้มันไม่มันไม่ได้หนา
ถอดออกได้
อ๋อ
มันจะเป็นตัวผู้สองฝั่ง
อ๋อ โอเค
เราก็ใช้น็อตไอ้
ดีแล้วครับผม
น็อตธรรมดาใส่แทน
อ๋อ ซื้อมาเลยใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อหรอกก็
อ๋อ
พวก
อ๋อนี่นี่ถ้าอย่างนี้ได้อยู่นี่
จะต้องเอาคีมล็อกจับ
มัน มันจะสั้นไปไหมอ่ะอันเมื่อกี้น่ะ
ได้อยู่
เพราะว่าอันนี้มันก็หนาเกือบสิบมิลมั้งนี่ นี่ครับผม การถอดก็ต้องมีการปิดตรงเอ่อเทอร์โบด้วยนะครับผมเมื่อกี้เห็นข้อผิดพลาดแล้วถ้าใครถ้าใครจะถอดเองนะครับต้องระวังด้วยนะครับต้องหาอะไรมาปิดเพราะว่าเดี๋ยวน้ำยานะครับเราเย็นมันจะเข้าไปในเทอร์โบนะครับเมื่อกี้ก็นี่เห็นไหมครับ นี่ข้อควรระวังเลยนะครับผมก็ดีที่ พี่มูเห่าเครื่องบินได้ถอดให้เราดูวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูตอนการติดและติดตั้งเลยนะครับจะเป็นยังไงไปรอดูกันต่อเลยครับ ครับผมก็ตอนนี้ทำการถอดเป็นที่เรียบร้อยครับเหลือเทอร์โบนะครับผมเดี๋ยวรอดูตอน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเนื่องด้วย เดี๋ยวเรามารอดูตอนขั้นตอนต่อไปตอนเสร็จเลยครับรอ อี พี ต่อไปครับเดี๋ยวตอนนี้ เรามาพักกันก่อนสักครู่นะครับผม เดี๋ยวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่องหมูเห่าเครื่องบินที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับผม กับสวัสดีช่องเลยว่าโอกัส โปร
กัดฟูด
ฮะ
กัดฟูด
ฟูดสวัสดีฟูดแพนด้า
กัดฟูดกัดปู เอา
โอ้ตัวมือช่องหน้าหมดเลยนี่
ตอนแรกตอนที่ยังไม่เปลี่ยน